ต่อให้ประเด็นการเมืองจะดูเหมือนติดตันสักแค่ไหนนะคะแต่ว่ามันก็ยังต้องเดินหน้าต่อไปก่อนช่วงนี้การพิจารณากฎหมายสำคัญก็ยังต้องเดินต่อไปพี่สำราญ
ใช่ครับ ใช่แต่
หลายคนก็จับจ้องว่า Entertainment Complex จะเอายังไง
พรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรนะครับ
ค่ะ
จะเดินหน้าหรือยังไงเรื่องนี้ต้องเคลียร์คัดกันหน่อยนะครับเราจะไปกันที่ไหนน้องหมิว
เราจะคุยกับท่านมณพรเจริญศรีนะคะท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมในฐานะวิปรัฐบาลนะคะเอาให้ชัดเลยตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านมณพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สรุป Entertainment Complex นี่เลื่อนหรือว่าถอนคะ
จริงๆทั้งขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้นะคะว่า
ครับ
ในทางปฏิบัติซึ่งตามระเบียบ แล้วจริงๆการที่จะถอนเรื่องออกจากวาระการประชุมหรือว่าเลื่อนเนี่ยก็จริงๆแล้วควรจะเป็นเรื่องของสภา แต่จากที่สดับรับฟังมาหลังจากที่
ครับ
ร่างพรบ Entertainment Complex ถูกบรรจุอยู่ในวาระของสภาและต้องพิจารณาเรื่องแรกก็คือ
อืม
วันพุธที่จะถึงนี้คือวันพุธที่9เนี่ย
ครับ
ปกติวิปรัฐบาลก็จะมีการประชุมทุกวันจันทร์
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เราก็จะมีการพิจารณาว่าวาระที่จะพิจารณาวันพุธคือเรื่องของพรบ Entertainment Complex ตามด้วยพรบของ
นิรโทษกรรม
นิรโทษกรรมใช่ค่ะ
อืมครับ
ก็จะมีการหยิบยกขึ้นมาในวันนั้นในวิปพรรคร่วมก็จะหารือกันว่าขณะที่
อืม
กระแสสังคมในปัจจุบันนี้ยังไม่มีความเข้าใจว่าพรบ Entertainment Complex เนี่ยมีเรื่องของคาสิโนแค่
อืม
10% นอกนั้นก็จะเป็นเรื่องของจุดการแสดงสินค้าเรื่องของ โรงภาพยนตร์เรื่องของกิจกรรมต่างๆใน Entertainment Complex ความสับสนเหล่านี้ก็ไม่อยากให้เกิดประเด็นของคนกลุ่มหนึ่งที่ยังไม่มีความเข้าใจเอาหยิบมา
อืม ครับ
ซึ่งการชุมนุมเราจะเห็นว่าเวทีข้างนอกก็ยังไม่มีความเข้าใจพยายามปลุกเรื่องนี้ขึ้นมาให้สังคมมีความแตกแยกมากยิ่งขึ้น
อืม
ก็ในวันนั้นก็จะมีการหารือกันค่ะว่า ถ้าถอนก็มีมติต้องเป็นมติของวิปให้ถอนแล้วมติของวิปก็จะถูกส่งมาที่ครม.ในวันอังคารดิฉันก็ต้องรายงานครม.มติของวิปเห็นควรถอนเรื่องนี้แล้วครม.ก็จะทำหนังสือถอนมาที่ประธานสภาค่ะ
อืม ครับมติของสภาวิปสภาพรรคร่วมนะเป็นที่สุดหรือเปล่าหรือยังไงครับท่านมณพร
เพื่อขอถอนเรื่องออกมาก่อน มติของสภาถามว่ามติของวิปรัฐบาลเนี่ยก็จะเป็นความเห็นร่วมกันไม่ได้เป็นที่สุดค่ะที่สุดก็จะอยู่ที่สภาแต่เราก็จะมีเหตุผลว่าทำไมเนื่องจากร่างนี้เป็นร่างของคณะรัฐมนตรี
ยังไม่ อ๋อครับครับ
ร่างพรบที่เสนอโดยคณะรัฐมนตรีก็
อืม
ฉันก็จะนำข้อหา ข้อความคิดเห็นของวิปเนี่ยมติของวิปนี้มาหารือที่ครม.ถ้าครม.เห็นชอบตามที่วิปเสนอก็จะต้องถอนเรื่องร่างพรบนี้ออกไปก่อนอันที่หนึ่งก็คือถอนแต่ว่าร่างที่เรื่องที่สองถ้าจะต้องเลื่อนเนี่ย
อืม ครับ อ๋อ อืม
ก็เลื่อนไปนานแค่ไหนที่ต้องเลื่อนมันก็ต้องกำหนดเวลาเพราะการเลื่อนเนี่ยมันจะมีร่างญัตติอื่นๆที่รอที่จะพิจารณาอยู่เลื่อนไปแค่ไหนถึงต้องบอกว่าเลื่อนก็จะ
อืม ครับ อืม
มีการคุยกันในการประชุมวิปรัฐบาลในวันจันทร์ค่ะ
ครับ ถ้าวันอังคารมติครม.เห็นชอบว่าถอนดีกว่าท่านมณพรก็ต้องไปชี้แจงต่อสภาขอถอนออกมาก่อนถูกต้องไหมครับ
ขอถอนออกมาก่อนซึ่ง
อืม
ร่างพรบที่เสนอดังกล่าวเป็นของกระทรวงการคลังก็คงจะมีตัวแทนของรัฐมนตรีของกระทรวงการคลังไปขอถอนแล้วก็ให้เหตุผลค่ะว่าสาเหตุที่ถอนร่างนี้ออกไปจากวาระการประชุมนี้ด้วย
อ๋อ
เหตุผลอะไร แต่ว่าจากที่ฉันเองดูแล้วตามความเห็นที่ได้ประสานกับ
อืม ครับ
พรรคฝ่ายค้านพรรคฝ่ายกรก็มีความเห็นที่ตรงกันนะคะว่าอยากจะให้ถอนร่างพรบนี้ออกไปก่อน
อืม
ค่ะ
อืมครับถ้าถอนนี่เหตุผลเพราะอะไรเป็นสำคัญครับท่านมณพร
ก็อย่างที่คงมีเหตุผลหลายๆอย่างแต่ท้ายที่สุดฉันคงต้องฟังจากตัวแทนของพรรคร่วมรัฐบาลที่จะต้องมานั่งคุยกัน
ครับ
เป็นทางการในการประชุมวิปวันบ่ายวันจันทร์ก่อนค่ะ
กังวลเป็นเพราะว่าตอนนี้
เพราะทุกก็คงมีเหตุผลมา
ค่ะเป็นเพราะว่าตอนนี้เสียงรัฐบาลมันปริ่มน้ำด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
จริงจริงเสียงรัฐบาลเนี่ยเราก่อนที่หลังจากที่พรรค ภูมิใจไทยออกไปเป็นฝ่ายค้านแล้วเสียงรัฐบาลยังเกินอยู่ค่ะและไม่ได้ว่าถือว่าเสียงปริ่มน้ำถ้าทุกพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคเข้าร่วมเป็นองค์ประชุมเราไม่ได้วิตกเรื่องนี้แต่วิตกถึงความไม่เข้าใจของสังคมภายนอกค่ะ
อืม อืมคล้ายๆว่าที่ฟังซุ้มเสียงท่านมณพรก็โดนเอาขยายผลทำให้มันเสียอะไรเสียการเมืองคล้ายๆถูกเอาเป็น ไอ้เครื่องมือ
ประเด็นทางการเมืองใช่ค่ะ
ประเด็นทางการเมืองประมาณนั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม อ๋อ
แต่ที่มีการวิเคราะห์กันก็คือถ้าไปคลี่ตัวเลขดูเนี่ยแม้ว่าตอนนี้รัฐบาลก็ยังเกินกึ่งหนึ่งของสภานะคะแต่ว่าอย่างบางพรรคเช่นประชาชาติสสประมาณ9คน10คนก็อาจจะติดเรื่องของศาสนาก็คงจะงดออกเสียงไหมคะหรือว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังมีประมาณ4คนที่เป็นกลุ่มที่
อยู่ใน
มีแนวโน้มจะงดออกเสียงท่านรัฐมนตรี
มันสุ่มเสี่ยงไหมท่านมณพร
สุ่มเสี่ยงไหมคะ
เสียงเองก็สุ่มเสี่ยงอยู่พอประมาณ
ในประเด็นนี้นะคะในส่วนของตัวแทนพรรคประชาชาติก็ยังไม่ได้มีการเอ่ยเรื่องนี้ขึ้นมาในที่ประชุม
อ๋อ
ก็ต้องขอว่าเป็นวันจันทร์ว่าความแน่ชัดเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรซึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งเหมือนกันที่ทางฝ่ายคณะรัฐมนตรีก็ต้องขบคิดเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้นี่เสียงจริงๆท่านมณพรเป็นวิปครม.อยู่นี่เกินกี่เสียงครับนับตัวเลขนี่เกินกี่เสียงเคยนับแบบชัดๆไหม
ใช่ค่ะ
หรือว่ามีไพ่ฝากไพ่เฝือกกัน
อ๋อ ไม่มีค่ะก็แต่ละพรรคก็พยายามคุมเสียงของตัวเองให้ตามตัวเลขที่มีอยู่ค่ะแต่ว่าสิ่งที่จะต้องขอความร่วมมือก็คือทุกพรรคก็ต้องเข้าร่วมเป็นองค์ประชุมอะค่ะแต่สิ่งที่สมาชิกบางท่านอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็คงแต่ละพรรคคงต้องกลับไปหารือกันถ้าเกิดไม่พร้อมปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่อยากจะไปสุ่มเสี่ยงในที่ประชุมอะค่ะ
ถ้า
กำชับกันหนักเลยถูกไหมคะเพราะเมื่อวานประชุมสภาวันแรกก็ ดูไม่สวยเลยนะคะ
ล่มแล้วนัดแรก
จริงๆไม่ใช่ไม่จริงๆขอนำเรียนอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วการประชุมเมื่อวานเนี่ย สภาไม่ได้ล่มนะคะ
ปิดประชุมก่อน
ไม่ใช่ปิดประชุมก่อนคือสภาไม่ได้ล่มเพราะจริงๆแล้วเท่าที่ดิฉัน มาเมื่อวานเนี่ยเนื่องจากครม.มีประชุมนัดพิเศษก็มีรัฐมนตรีบางท่านที่เป็นสสเขตเนี่ยก็ต้องเข้ามาประชุมรัฐมนตรีจริงๆแล้วฉันถามทางพรรคประชาชนเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาก็งงที่พรรคพลังประชารัฐเสนอนับองค์ประชุม
อืม
เพราะว่าหลังจากที่มีการเสนอเรื่องของการเปลี่ยนชื่อกรรมาธิการงบประมาณแล้ววาระต่อไปคือเป็นเพียงวาระรับทราบรายงานประจำปีของหน่วยงาน3หน่วยงาน
อืม
แล้วรายงานกรรมาธิการเป็นเรื่องรายงานของ
ฮะ
สภาพปัญหาและเพื่อการปฏิรูปซึ่งเป็น ท่านสุรเชษฐ์ประบินวงศ์วุฒิพรรคประชาชนเป็นประธานคณะทำงานเรื่องที่2เป็นเรื่องของการปฏิรูประบบราชการ
ครับ อืม
ซึ่งเป็นคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐท่านรังสิมันต์โรมเป็นประธานที่จะต้องเสนอรายงานต่อสภา
ครับ ครับ
ซึ่งเขาก็งงว่า ทำไมพรรคพลังประชารัฐเป็นคนเสนอเพื่อนับองค์เพราะเป็นเพียงแค่รายงาน แล้วสุดท้ายข้าราชการที่ต้องเข้าไปชี้แจงที่เตรียมที่จะชี้แจงเรื่องนี้ก็เสียเวลาก็ไม่ได้ไปชี้แจง
อืม ครับเขาก็คงทด
และท่านพิเชษเนี่ยค่ะประธานโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
คนที่ท่านประธานเนี่ยเห็นว่า ใน ตอนนี้ในช่วงของสภาเนี่ย บางทีท่านสมาชิกอาจจะไม่ได้อยู่ห้องประชุมเพราะส่วนหนึ่งอยู่ห้องประชุมงบประมาณห้องใหญ่ส่วนหนึ่งได้มีการประชุมอนุงบประมาณทั้ง7คณะก็สมาชิกหลายท่านก็นั่งอยู่ช่วงระหว่างที่ต้องวิ่งมาเนี่ยประธานพิเชษทราบว่าเมื่อดูสัดส่วนของสสที่อยู่ในห้องประชุมแล้วน้อยมาก
ครับ อืมอืม
ท่านก็เลยปิดประชุม
อืม
ก่อนที่จะ สมาชิกยังไม่ได้แสดงตนเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืมครับก็ฝ่ายค้านก็ทดสอบพลังรัฐบาลว่างั้นเถอะเมื่อวานเนี่ย <laughs> ฉวยโอกาส
ก็ดี
ทดสอบ
<laughs> ก็ดีค่ะพรรคร่วมรัฐบาลเองจะได้ตระหนักแล้วก็ให้กำชับสมาชิกให้เป็นองค์ประชุมค่ะ
อ่า ต่อไปนี่รัฐมนตรีที่เป็นสสต้องไปหอบแฟ้มไปเซ็นกันที่สภานะท่านมณพร
ค่ะ
ต้องอย่างนั้นเลยนะ
ปกติดิฉันก็อยู่สภาอยู่แล้วค่ะเลยไม่ห่วงค่ะ
วันก่อนคุณวิสุทธิ์ชัยนรุณท่านประธานวิปให้สัมภาษณ์นะคะว่าหลังจากนี้อาจจะต้องกำชับไปยังหัวหน้าพรรคทุกพรรคให้กำชับไปยังลูกพรรคและรวมไปถึง หลายคนที่แบบต้องเข้าร่วมการประชุมสภาขอความร่วมมืออย่าป่วยจันทร์ถึงศุกร์ถ้าป่วยกินยาก่อนถ้าจะป่วยให้ป่วยเสาร์อาทิตย์หรือถ้าเป็นรัฐมนตรีให้หอบงานมาทำในสภาด้วย คุณมณพรคะคือสภาพแบบนี้สังคมวิจารณ์เยอะมากเลยว่ารัฐบาลมันจะไปรอดไหมเนี่ย
จริงๆถ้าเรานับเสียงของสภาแล้วเนี่ยแม้ทั้งเกินมา
ค่ะ
เกินกึ่งหนึ่งไป248แล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลเกินไป10กว่าเสียงน่ะ
10 กว่าเสียง
17-18 เสียงแล้วเนี่ยฉันมองว่ารัฐสภายังไปได้นะคะ
ครับ
ถ้าทุกคนได้ตระหนักถึงการทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
ค่ะ
ว่าช่วงวันพุธพฤหัสเนี่ยขออย่าให้รัฐมนตรีรับงานขออย่าให้รัฐมนตรีต้อง <coughs> ไปตรวจราชการขอให้อยู่มาตอบกระทู้ของท่านสมาชิกขอให้มาเสนอกฎหมายค่ะ
ครับ ครับนี่เดี๋ยวท่านมณพรลืม
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆท่านนายก แพทองธารก็ได้กำชับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
ขอลืมถามเมื่อกี้แล้วพรบการท่าเรือที่กำลังแก้ไขทำโน่นทำนี่กันอยู่นี่จะเดินหน้าต่อไหมหรือจะยังไงถ้าเราถอย
อ๋อพรบการท่าเรือเสร็จแล้วค่ะท่านคะ
อ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
กำลังเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกำลังเตรียมเสนอเข้า
อ๋อ
บรรจุระเบียบวาระการประชุมค่ะ
อา
ได้มีการทบทวนแล้วเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ การไอ้พรบ สถานบันเทิงไม่มีผลกระทบต่อพรบการท่าเรือนะไม่เกี่ยวกัน
ไม่มีค่ะไม่มี มัน
ไม่มี
คนละฉบับค่ะ
เอาแล้วคนละฉบับนั่นแหละแต่เขาบอกมันจะตอบโจทย์มันจะสอดรับกันนะเอา
อ๋อไม่ค่ะพรบการท่าเรือเนี่ยเสนอมาตั้งนานแล้วค่ะเสนอมาตั้งแต่
ว่าเดินหน้า เข้าใจ
ท่านประยุทธ์แล้วก็ได้มีการปรับเรื่องของการบริหารงานภายในองค์กร
โอเค เรื่องอำนาจด้วย
ค่ะไม่ได้เกี่ยวข้องเพื่อจะผลักดันพรบนี้เพื่อรองรับ Entertainment Complex แต่อย่างใดค่ะ
เอาไม่เกี่ยวนะ <laughs> เพราะบางคนจะพยายามโยง
ไม่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ
โอเค
ค่ะใช่ค่ะก็นี่ไงค่ะที่ท่านถามว่าหลายท่านอยู่ภายนอกอาจจะพยายามโยงเรื่องนี้เข้ามาซึ่งถ้าตราบใดที่เรายังไม่สามารถอธิบายความเรื่องของ
ท่าน
ความคุ้มค่าของการที่จะเสนอพรบ Entertainment Complex เนี่ยประชาชนยังไม่เข้าใจ ก็ต้องฟังรับฟังทุกภาคส่วนแล้วก็ จะเดินต่อหรือจะถอนร่างออกมาก็น่าจะมีการคุยกันและคือ
สรุปผมฟังท่านมณพรแล้วเนี่ย 99.99 นี่ถอนใช่ไหมครับท่าน <laughs> ประมาณว่า
อัน นี้ยังไม่ได้ตอบนะคะ
โอเคโอเค
ก็ ดิฉันเองให้ความเคารพการตัดสินใจของพรรคร่วมด้วยเช่นกันนะคะ
ครับท่านครับครับ
คุณมณพรคะถ้าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
เลื่อนหรือว่าถอนกฎหมาย Entertainment Complex ออกไปจริงๆเนี่ยมันจะกระทบแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลไหมคะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยหัวใจสำคัญที่พยายามจะผลักดันกฎหมายฉบับนี้คืออ้างว่ามันมีปัญหาด้านเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นต้องกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่แล้วอยู่ๆมาเลื่อนไปแบบนี้มันอาจจะดูย้อนแย้งกันอยู่ไหมคะ
จริงๆก็คือมันก็คือเป็นการเสียโอกาสของประเทศเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าการที่เราต้องยอมรับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศที่ เรื่องของส่งเสริมการท่องเที่ยว ปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีท่องเที่ยว sea sand sun แต่มันเราไม่มีการแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะซึ่งฉันมองว่าการเสียโอกาสเหล่านี้ก็จะทำให้กว่าเราจะตั้งต้นมีรัฐบาลที่เริ่มคิดแบบนี้ก็คงต้องใช้เวลานานค่ะเดียวกันถ้าเรา ขณะเดียวกันเราทำไปเป็นด้านหน้าคู่ก็คือ พยายามผลักดันกฎหมายเรื่องนี้ค่ะเดียวกันเนี่ยต้องพยายามสื่อสารให้พี่น้องประชาชนเข้าใจมากๆให้มากยิ่งขึ้นค่ะว่าถ้าเราผลักดันโครงการนี้เกิดแล้วจะเกิดมิติทางเศรษฐกิจยังไงต่อการลงทุนการเพิ่ม
ครับ
GDP ของประเทศค่ะ
ครับ เอาละครับวันนี้ก็ได้ประเด็นครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนขึ้นเยอะนะฮะต้องกราบขอบคุณเป็นพิเศษท่านมณพรนะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณมากท่านครับ
กราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณมณพรเจริญศรีนะคะรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะคะในฐานะวิปรัฐบาลนะคะ
รัฐมนตรีเดือน กระจ่างจ้าตลอดนะ
เท่าที่ฟังดูนี่ดูทรงแล้ว ยังไงก็ไม่ได้พิจารณาเร็วๆนี้หรอกนะพี่สำราญนะ
ผมฟันธงว่าถอน
ถ้าถอนออกไปเนี่ย จะได้ทำในรัฐบาลชุดนี้ไหมคะ
คือคล้ายๆว่าฟังดูแล้วคือตัดความยุ่งยาก
นั่นสิแล้วจะได้ทำในรัฐบาลชุดนี้ไหมพี่สำราญว่า
นะ ผมว่าเขาน่าจะขายเรื่องอื่นแล้วล่ะ ทีนี้ก็อาจจะเป็นความเจ็บปวดแหละครับเพราะว่า จริงๆเป็นนโยบายเรือธงอย่างน้องหมิวว่า
ค่ะ
เพราะก็ชูธงอย่างสูงเด่นเลยนะฮะแต่ฟังน้ำเสียงแล้วนี่คือถอนนะ ถอนก็อาจจะดีนะผมว่ามันจะได้ คืออย่างน้อยก็เรื่องคำว่าคาสิโนเนี่ยจะได้ไม่มาทุ่มเถียงกันในสังคมไทย นะฮะแต่
แต่เมื่อกี้ที่ถามเนี่ยว่า สาเหตุจริงๆที่ถอนเนี่ยเป็นเพราะคิดว่าประชาชนยังไม่เข้าใจหรือไม่มั่นใจเสียงในสภากันแน่
ผมว่าคือเขารู้แล้วว่าคือถ้าเดินหน้าไปหนึ่งเสียงก็เสี่ยง
เสียงว่าเสี่ยง
เกินมาแค่17เสียงเองสอง ประชาชนข้างนอกเขาก็รออยู่นะ แล้วก็จะมีพรรคต่างๆเผลอๆนี่เรื่องเสียงก็สำคัญแต่ว่าคือสังคมไม่ค่อนข้างไม่ขานรับอ่ะ
แล้วจริงๆมันไม่ใช่ว่าสังคมไม่เข้าใจนะคะว่าคาสิโนเป็นส่วนหนึ่งของ Entertainment Complex Entertainment Complex ก็คือจะมีโรงแรมมีสวนสนุกมีอะไรต่างๆแล้วก็มีคาสิโนอยู่นั้นคือหมิวเชื่อว่าประชาชนเขารู้นั่นแหละแต่เขาก็ไม่เอาไง
ก็ไม่เอา
แต่รัฐบาลดูเหมือนพยายามจะบอกว่าอุ๊ยคนไม่รู้ว่ามันคือ Entertainment Complex คนคิดว่ามันคือคาสิโนทั้งหมดเลย
คืออธิบายเนี่ยเราก็จริงๆเรื่องว่าโอ้ยแค่ 10% อะไรอย่างเงี้ยนะ
10% ก็ไม่เอาไงที่คนเขาออกมาต่อต้านเนี่ยอันนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้มากกว่า
แต่เขาบอกว่า 10% นี้มันคือ ส่วนสำคัญ
ส่วนสำคัญนะคะก็ต้องรอต่อไปว่าโอ้โหสุดท้ายแล้วรัฐบาลนี่จะเดินหน้าแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไหมเนี่ยคาสิโนก็พับไปแล้ว Entertainment Complex ก็พับไปแล้ว
แต่ผมเห็นด้วยนะถ้าถอนแล้วก็ถ้าถอนได้แล้วก็ต่อไป ก็คิดเรื่องอื่นดีกว่า ทำเรื่องอื่นที่ดี
เอาละค่ะนี่คือเรื่องของการผลักดันการแก้ปัญหาเศรษฐกิจนี่คือทั้งหมดของรายการจับตาประเทศไทยวันนี้นะคะเราทั้งสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดี สวัสดีครับ
ตอนเนี้ยคู่จิ้นพี่เปิ้ลมังกรกำลังจะเป็นตำนานแล้วนะ
นี่ตุล จะมาอยู่กับเราที่นี่อ่ะ
มึงจะเสียงานเพราะกูไหมวะ
ทำไมอ่ะ มึงก็ตอบกูดี
ไม่มีไอ้ตุนสักคนหนึ่งอะทุกอย่างก็จบ แกต้องกลับมาจิ้นกับเป้ย
แต่
ไม่มีแต่ แกเป็นสินค้าของฉัน ฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำ จะมารักแท้บ้าบออะไรน้ำเน่า